ทุกคนเคยได้ยินชื่อพยาธิเข็มหมุดกันไหมคะเอ่อมันฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะตัวเล็กๆ แต่ว่ามันสามารถพบเจอได้บ่อยมากโดยเฉพาะในเด็กเล็กค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันนะคะ นั่นคือ Enterobius vermicularis นั่นเองค่ะ จะเป็นพยาธิตัวกลมสีขาวขุ่นแล้วก็มีขนาดเล็กมากจนแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยพยาธิตัวนี้นะคะ จะอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ของคนเรา แล้วก็ตัวเมียเนี่ยจะออกมาวางไข่รอบรูทวารหนักของเรานั่นเองค่ะ
พอฟังแบบนี้นะคะ ก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ติดพยาธินี้ถึงมีอาการคันบริเวณก้นนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนด้วย แล้วก็เด็กบางคนเนี่ยมีอาการถึงขั้นนอนไม่หลับเลยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และที่ต้องระวังนะคะ ก็คือไข่พยาธิตัวนี้เนี่ยสามารถแพร่กระจายได้ง่ายมากจากการที่เราเกาแล้วก็ไปจับของใช้ต่างๆค่ะ
ใช่ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำให้รู้ว่าเราติดพยาธิตัวนี้ไหมเนี่ย ก็คือเป็นการตรวจหาตัวพยาธิหรือว่าไข่พยาธิบริเวณรอบรูทวารหนัก
แต่ว่าการเก็บอุจจาระทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่พบไข่พยาธิค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกเนาะมันสามารถเอ่อวางไข่ที่รอบรูทวารหนักของเราได้ค่ะ
ดังนั้นนะคะ เราเลยมีเทคนิคพิเศษในการเก็บ specimen ชิ้นนี้นะคะ ก็คือเรียกว่า Scotch tape technique หรือว่าการใช้เทปใส่ในการเก็บสิ่งส่งตรวจนี้เพื่อนำไปวินิจฉัยต่อนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีนี้เนี่ยคืออะไรแล้วก็มาทำทำอย่างไรให้ถูกต้องค่ะ
โดยเรานะคะจะนำสไลด์นะคะ มาติดกับสกอตเทปค่ะ เพื่อนำไปเก็บสิ่งส่งตรวจที่ก้นของน้องนั่นเองค่ะ
สมมุติว่าอันนี้นะคะเป็นก้นของน้องค่ะ แล้วก็เราก็จะทำการเปิดเพื่อให้เห็นรูทวารนะคะ รูทวารจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด่านแก้มก้นค่ะนำสไลด์เนี่ยวางเข้าไปตรงๆนะคะ เบาๆ แล้วจากนั้นก็จะ ปาดซ้าย ปาดขวาเพื่อเก็บสิ่งส่งตรวจนั้นนะคะ เราก็จะปิดเทปให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ
ค่ะหลังจากได้สิ่งส่งตรวจมาแล้วนะคะ เราก็ต้องเช็คอีกทีนะคะว่า specimen ของเราเนี่ยมีรอยที่เป็นรูทวารของน้องหรือเปล่า เป็นตัวบอกว่า specimen อันนี้เนี่ยมีคุณภาพนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ มะนาวค่ะ ค่ะ
ไปค่ะ ไอค่ะ
จุ๊บจิ๊บค่ะ
นี่นะคะ
มิมี่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราชาว เอ็ม ที เราจะไปแปะก้นน้องๆตามโรงเรียนกันนะคะ เพื่อที่จะนำตัวแปะเนี่ยมาหาไข่พยาธิต่อเพื่อที่จะดูแลสุขภาพช่องรูก้นของน้องๆนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนเอ่อเรานะคะจะให้ไปให้ความรู้น้องๆนะคะเนอร์เซอรี่อนุบาลแล้วก็ประถมนะคะ เกี่ยวกับพยาธิเข็มหมุดนั่นเอง ไปไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงเรียนของน้องๆแล้วค่ะ ในส่วนของกิจกรรมหน้าเสาธงของน้องๆเนี่ยก็จะมีการทำกายบริหารเกี่ยวกับการตระหนักรู้ถึงการล้างมือที่ถูกวิธีค่ะ ต่อไปก็เป็นตาของพวกเราแล้วค่ะ แล้วพวกเราก็ได้เตรียมการแสดงเกี่ยวกับพฤติกรรมการติดเชื้อพยาธิมาให้น้องๆได้ดูกันค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มตรวจกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตรวจสอบใบยินยอม แล้วก็มีการระบุตัวตนให้ตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะเก็บสิ่งส่งตรวจค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสถานที่และก็บรรยากาศที่เราเก็บสิ่งส่งตรวจกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการตรวจน้องเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังมานั่งเช็คว่าครบไหมนะคะ
และก่อนที่พวกเราจะกลับกันนะคะ เราได้มีช่วงเวลาในการทำกิจกรรมเพื่อให้ความรู้กับน้องๆ ในการป้องกันการติดพยาธิอีกด้วยค่ะ ทั้งการพาเล่นเกม ระบายสี แล้วก็เล่านิทานค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องแลบของคณะเรียบร้อยแล้วนะสิ่งส่งตรวจนะคะที่เราเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ มา ตรวจนะคะ แล้วก็ report ผลลงในนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะติดพยาธิเข็มหมุดกันเยอะไหม
นี่เนาะเอ่อถ้าเกิดว่ามัน negative จริงๆอาจารย์ก็จะดูแล้ว confirm ได้
โอเคค่ะ จากรูปนะคะก็คือนี่คือไข่ของ Enterobius vermicularis หรือว่าพยาธิเข็มหมุดนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะติดในเด็กนะคะ วิธีการ
ป้องกันนั่นเองค่ะ ก็คือเราต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ เพื่อไม่ให้มีไข่พยาธิติดตามซอกเล็บแล้วเราก็เผลอไปจับอาหารแล้วก็มากินค่ะ เวลาเราทำการตรวจนะคะ เราก็ต้องใส่แมสเพราะว่าไข่พยาธิค่ะ อย่างที่บอกแค่สะบัดผ้าห่มมันก็ปลิวเข้ามาในลงไปในคอได้หมายความว่ามันสามารถติดได้ทางอากาศนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ